สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะ พี่น้องครับ ผมลุงธัช Channel นะครับ ลุงธัช Channel วันนี้เจอพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าธันวาคมหกสามนะครับเราเจอกันครับ และวันนี้ เรามาเจอกันในงวดของ ในเลขของฮานอยธรรมดานะครับพี่น้องครับฮานอยธรรมดาสิบห้าธันวาครับ พี่น้องครับ เมื่อวานคงจะเห็นแล้วนะครับ วันที่สิบสี่นะครับของลุงธัชเข้านะครับหลังจากหลุดไปสองวันพี่น้องครับหลุดไปสองวัน วันนี้เข้าครับนี่นะครับคือส่วนของ ส่วนของเมื่อวานนะพี่น้องนะ ชุดบนครับให้วิ่งหกครับ วิ่งหกรองเจ็ด เข้าทั้งตัว เข้าทั้งตัววิ่งเนาะ วิ่งสองตัวเข้าสองตัว ออกเจ็ดเจ็ดหกนะครับก็จะถูกเจ็ดหกตัวนี้นะ โอ้เจ็ดหกมีตั้งสองตัวเลยพี่น้องครับ ถูกเจ็ดหกครับ เสียดายคู่ชุดโต๊ด ถ้าไม่เบิ้ลนะมีโอกาสมากลุงธัชคิดว่า ไม่น่าจะเบิ้ล มาเบิ้ล ถ้างั้นนะมีสิทธิ์โดน เลขชุดโต๊ดครับ เมื่อมันเบิ้ลก็ถูกยากมากไม่ถูกครับ ส่วนวิ่งล่างนะครับพี่น้องครับวิ่งล่างลุงธัชให้วิ่งแปดรองสอง ส่วน ตัวชี้ขาดคือแปดแปดนะครับ ลุงธัชคิดว่าแปดน่าจะเบิ้ลล่าง ก็ไปออกแปดเก้าซะ ไม่มีนะครับคู่ชุดแปดเก้าไม่มีนะครับถูกตัววิ่งอย่างเดียว ถูกวิ่งล่างแล้วก็วิ่งบน แล้วก็ชุดสองตัวบน เนาะมาครับทีนี้เรามาดูกันงวดวันที่สิบห้านะครับ ว่าลุงธัชจะได้อะไรพี่น้องครับ วันนี้บนนะครับ หก เจ็ด แปด พี่น้องครับกำลังวันสำหรับวันที่สิบห้าเท่ากันเลยนะครับหก เจ็ด แปดกำลังวันเท่ากันเลย ถ้าให้ลุงทัศน์เลือกลุงทัศน์เลือกหกให้นะ แต่พี่น้องสามารถยึดสามตัวนี้เป็นตัวเชื่อมนะครับเพราะกำลังวันเท่ากันเลยหก เจ็ด แปดวันนี้ครับ สายกลางนี้นะครับหก เจ็ด แปดกำลังวันเท่ากันแต่ลุงทัศน์จะเลือกหกให้นะ ไม่รู้จะเลือกถูกไหมตัววิ่งนะ เพราะมันได้หก เจ็ด แปดมันได้เท่ากัน มาคู่ชุดนะครับ ให้ยึดหก เจ็ด แปดนะครับพี่น้องครับเป็นหลักนะ หก เจ็ด แปด สาม ห้า สี่ หก สาม สี่ เก้า สาม หก เจ็ด ครบแล้วครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ครบนะครับเจ็ดวันนะครับ มาครับลุงทัศน์จะจับคู่ชนให้นะทีนี้มาส่วนของคู่ชนอาวิ่งก่อนครับ วิ่ง อันนี้ไปวิ่งบนนะครับ วิ่งหกรองเจ็ดนะครับ พี่น้องเลือกเอาเลยก็ได้ครับสามตัวนี้เพราะกำลังมันเท่ากันแต่ลุงทัศน์เลือกหกกับเจ็ดให้ไม่รู้มันจะมาไหม แต่สามตัวนี้ลุงทัศน์คาดว่ามีโอกาสมาสูงมากนะ ลุงทัศน์ใช้คำว่าโอกาสมาสูงมากหก เจ็ด แปด คู่ชนหกเจ็ดแปดได้สามสี่ห้านะครับเอาสามตัวนี้ชนกันยังไงก็คิดว่าน่าจะ ไม่ผิดหวังอีกวันหนึ่งนะ คู่ชนนะครับมาดูคู่ชนครับ ลุงทันลุงทัศจะบอกว่ายึด ลุงทัศจะยึดสามตัวนี้ชนสามสี่ห้าให้ดูงวดนี้ครับ เพราะมันเด่นเหลือเกินสำหรับกำลังวัน มาครับตัวที่หนึ่งนะครับ หกแปด แปดหก หกเก้า เก้าหก เจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด หกแปด แปดหก หกเก้าเก้าหก เจ็ดหก เจ็ดแปด หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสอง สองหก เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสอง สองแปด กี่ตัวแล้วพี่น้องครับ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ตัวงวดนี้ได้สิบแปดตัวนะครับ งวดนี้สิบแปดตัวคู่ชุดโต๊ดนะครับ คู่ชุดโต๊ดนะครับ หนึ่งหกแปด หนึ่ง สองหกแปด หนึ่งหกแปด สองหกแปด หนึ่งหกเก้า สองหกเก้า หนึ่งเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า สี่ตัวนี้นะครับ สอง สี่ หก แปด วันนี้ได้แปดตัวนะครับ ส่วนคู่ชุดสองตัวบนที่ลุงทัศน์คาดว่ามีโอกาสมามากนะพี่น้องครับ หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่นะครับ มีแค่นี้ครับที่ลุงทัศน์คาดว่ามีโอกาสมาสูงมาก มาส่วนของล่างนะครับ ทีนี้พี่น้องครับ มาส่วนของล่างนะ สาม สี่ ห้า ลุงทัศน์ให้วิ่งสี่รองห้าพี่น้องครับ กำลังวันเท่ากันหมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้โดยเฉพาะสามตัวนี้มันทิ้งกันไม่ได้เลยแต่ลุงทัศน์จะเลือกให้วิ่งสี่ ตัวรองเป็นห้านะครับมันได้สามสี่ห้าพี่น้องครับเหมือนกับเลขบนเลยครับ งวดนี้แปลกมากเลขกำลังวันสามตัวกำลังวันเท่ากันหมดเลย ลุงทัศน์ไม่รู้จะชี้ขาดยังไง ก็เลยจำเป็นต้องเลือกให้พี่น้องครับเลือกตัวสี่รองห้านะ สี่กับห้าที่ลุงทัศน์ วิ่งสี่รองห้า มาครับส่วนคู่ชุดนะ ลุงทัศน์ให้ สาม สามแปด แปดสาม สามเก้า เก้าสาม สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ ห้าแปด แปดห้า ห้าเก้า เก้าห้า หนึ่งสองสามสี่สามสี่สิบสอง สามเจ็ด เจ็ดสาม สามหกหกสาม แล้วก็สี่เจ็ด เจ็ดสี่ นี่นะครับพี่น้องครับลุงทัศน์วางไว้สี่ตัวนะครับ ล่างเจ็ดสามสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ด บนแปดหกหกแปดหกเก้าเก้าหก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า กำลังวันได้เท่ากันทั้งสามตัวมันก็เลยได้เลขหลายตัวพี่น้องงวดนี้ครับ พอกำลังวันได้เยอะมันก็ต้องดึงสามตัวที่ได้กำลังวันเนี่ยเป็นตัวเชื่อมใส่ตัวเชื่อมไปอีกมันก็เลยได้หลายหางหน่อยนึง ตามที่จริงมันยังมีอีกนะครับเลขล่างแต่ผมเห็นว่ามันจะเยอะเกินไป มันจะเยอะเกินไปก็เลยตัดออกไปนะครับ มาครับสรุปบนวิ่งหกรองเจ็ดนะครับ ส่วนเลขที่ขาดไม่ได้นะ เลขที่ขาดไม่ได้ เจ็ดเก้า หกแปด สำคัญนะครับเลขสี่ตัวนี้ลุงทัศน์ยังไม่เคยหลุดเลยนะ ในนี้นะครับสี่ตัวเนี่ยไม่บนก็ล่างมันจะอยู่ของมันแบบนี้จะถูกมาตลอดเลย พี่น้องถ้าจับทางให้ดีครับชอบตัวไหนเอามาเชื่อมกับตัวเนี้ย นี่นะครับเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูช้าๆครับ นี่นะครับ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอฝากด้วยนะครับพี่น้องครับขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงทัศน์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์มี พลังในการ ค้นสูตรหาดีๆเด่นๆมาให้ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทยและลาวนะครับ ตอนที่ผมทำต้นฉบับยังไม่รู้เลยผลลาวจะออกอะไรครับมาครับงวดนี้ขอให้พี่น้องของเราโชคดีอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ